안녕하세요 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม
This is no ordinary instrument.
League of Legends นะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปเกมนี้นานมากแล้วก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับทุกคน ก็มันมีเหตุผลอยู่นะครับที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้เลยเนาะแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดู เหตุผลหลักๆที่ผมจะหยิบออกมาให้ทุกคนฟังก็คือจะเป็น เรื่อง skin นะครับทุกคน ผม มีแรงบันดาลใจในการเล่น LoL ก็คือแบบเรื่อง skin เนาะถ้า skin สวยก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆแบบมันเริ่มแปลกๆไม่ใช่แค่เรื่อง skin นะแบบ เกมมันเริ่มแปลกๆไปผมก็รู้สึกว่า เอออาจจะพอก่อนนะครับทุกคน ที่เรื่อง skin ก็คือผมรู้สึกว่าแบบ ความสวยของ skin กับราคามันสวนทางกันเกินไปนะครับทุกคนแบบราคาแพงขึ้นแต่ว่า skin แบบความสวยน้อยลงหรือว่าเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเออราคามันแพงขึ้นได้นะครับทุกคนแต่ว่าก็อยากให้แบบว่าเอฟเฟกต์มันแบบคุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายหน่อยครับทุกคนประมาณนี้เนาะ ซึ่งหลังๆ skin ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ผมแบบไม่มีแรงบันดาลใจในการจะเล่น LoL แล้วครับทุกคน วันนี้ก็เลยกลับมาเล่น หน่อยนะครับทุกคนเผื่อทุกคนแบบคิดถึง LoL เนาะ คิดถึงผมเล่น LoL อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะคิดถึงผมเล่น LoL หรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าทุกคนยังอยากให้ผมเล่น LoL อยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนว่าเอ้ยยังอยากให้แบบ อัด LoL อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนจะได้แบบมีแรงบันดาลใจในการเล่น LoL นะครับทุกคน
Loves a show.
เอ้า ร่างเขาหายไปไหนวะยาโอะ โอเคมีคาเรนคนเดียวเขาออกเหรอ
The world
วันนี้ก็มาลอง survey ดูครับทุกคนว่าทุกคนยังอยากให้ผมแบบ
changes. I'll never
เล่น LoL ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยมาเล่น support แบบ feel นั่งพูดคุยกันไปนะครับทุกคน เอาคาซันเต้ล่างเหรอโอเค
Fortissimo.
โอเคเราสู้ระยะได้นะครับทุกคน
I'll play any stage once. Some just the once.
โอเคนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอเค เพราะ ผมก็ไม่ได้ลง LoL นานมากแล้วทุกคนไม่รู้ทุกคน
The soul of a nation.
จะยังแบบอยากเห็นอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบคลิปนี้ก็เลยมา survey ด้วยว่าเอ้ยอยากเห็นผมเล่น LoL อยู่ไหม อะไรประมาณเนี้ยครับ โอเคเจ็บๆครับผม
Adagio.
Remember to wait for your cue.
ครับผม
The rhythm connects us all. In unison.
โอเค เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ อุ๊ย แกเล่นไป ขอโทษครับ ไม่ได้บอก เพื่อนรอดไหมวะ เออ
And soothes harmony.
รอดได้คิวด้วย อันนี้ขอโทษจริงครับ เพราะว่าไม่ได้บอก
Sonder.
Oh my god Oh my god Oh my god เฮลินจะตายนะ
We've got a
ถ้าผมไม่กดฮิวตายได้เลยนะ
You're doing fine.
โอ้ เคลินใจเย็นนะ
I've got you.
Oh my god เคลิน เคลิ
Those are
น
real instruments.
เคลิน คุณตายได้เลยนะเนี่ย แต่คุณยังรอดอยู่ ตาคาเนเต้6แล้วคือเกมผิดนะ อ๋อ แล้วอันนั้นอยู่กลางตลอดไปเลยเหรอ
The symphony never ends.
โอเค งั้นผมต้องไปกลางช่วยเพื่อนละ นี่ทุกคนไม่ได้เห็นท่าวา sona นานมาก Oh my god นะซีโอ จะวากลับบ้านซะหน่อย อุ้ยทันไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ต้องไปช่วยหน่อย
An aggressive movement.
วิ่งไม่ทันอ่ะ
Pick up the pace.
วิ่งเขาวิ่งไกลเกินเฮ้ย
The tempo changes
เจอแล้ว
from the
คนที่เราอาจจะสามารถตีด้วยได้ โอเค ให้เพื่อนเก็บไปเลย ขอวัดก่อนได้ไหม โอ้เบลเหรอ เอาไปก่อนนะครับผม
You've struck a bad chord.
โอเค สวยครับ
Everything in harmony.
เดี๋ยวฮิวให้เพื่อนก่อน เพื่อนน่าจะอยู่เคมิเนียน ฮิวก่อน โอเคครับ น่าจะออกเป็น Moonstone นะครับรอบนี้
A melody to guide us home.
เราต้องออกเทียร์ด้วย เดี๋ยวค่อยออกแป๊บนึงนะครับทุกคน เราช่วยเคลินล่างก่อน แต่เคลินก็ยืนล่างสบายอยู่เราช่วยเลนอื่นก็ได้นะเนี่ย แป๊บนึงนะ อาจจะต้องขึ้นไป เอ้ย ช่วยเซตก็ได้ เพราะว่าอันนั้นไม่น่ารอด กำลังไปกำลังไปครับผม
String
โอ้
and people dance in time with
ได้ไหม ได้อยู่แหละ โอเค โอเค ช่วยเซตก็ได้ครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ นึงนะ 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 โอเค ได้ สวยครับผม มาอยู่กับเพื่อนกัน
I can wait.
เคลลี่เขายืนได้ด้านล่าง
Play on. Never be afraid to miss music.
โอเค ได้ไหม ได้ไหม โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
In unison.
<laughs> โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สวยครับ สวยครับ ตรงนั้นได้ไหมอ่ะ มาช่วยละ แต่ว่า
Which arrangement suits the mood?
เคลลี่อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะ Oh my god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  โอเค พี่ถอยก็ได้นะครับผม
I find inspiration in every smile and every tear.
ผมไม่มานานแล้วอ่ะ
Firecracker.
อ๋อเบลมาเบลมา โอ้ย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 วิ่งครับวิ่งครับวิ่ง เอาอะไรอ่ะ <laughs> แบบใหม่เหรอ
A true masterpiece is
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อาจจะยังนะกลับไหม กลับไหม กลับไหม กลับดีกว่านะ ผมต้องรอรับเพื่อนอ่ะ Oh my god รอดไหมเนี่ย Oh my god แป๊บนึงนะ ตายนะเนี่ยเคสอ่ะ เคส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  อุ้ยไม่ทัน โอ้ผมตายนะเนี่ย นะ
You're doing fine.
โอเคเขาไม่ตามแล้วผมวิ่งหาเตียดีกว่า ให้ผู้ชายช่วยนะครับทุกคน
Accelerated movement.
เราร่างบางอ่ะเราต้องให้ผู้ชายช่วย เราบางจริงๆนะ
Art
ไม่ใช่แค่ร่าง
bridges the gap
เลือดก็หาย
between
เดี๋ยวเราไปช่วยกลางก่อน
government.
ผมคิดว่าเคสยืนได้ด้านล่างอ่ะ ขอมูลโซนก่อนแล้วค่อยออกเทียร์นะครับทุกคน เล่นไม่ค่อยเป็นแล้วแต่ก็ยังจำได้อยู่
You
สวยครับ อะไรจะมาทำอะไรกับผมกับเพื่อนผม พักก่อนนะครับผม
I can
โอ้ my god แป๊บนึงนะ
Hear and feel everything.
ฮิวเพื่อนก่อน
Lay low.
อ้าว เคลินเล่นลึกเหรอ
Demacia is my home, but I'll never forget Ionia.
เพื่อนจะกลับบ้านไหม
Everything in harmony.
ต้องอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับ
Again.
โอเคครับ
Practice makes perfect.
ผมอาจจะต้องกลับไปหาเคทลินละ ให้มันตัวนะครับคน ต่อไปเราจะต้องขึ้นเทียร์ เราบัฟที่โม่ขึ้นไปบนก่อนแป๊บนึงนะ
Magic is like a song. It's woven into everything. Waiting.
โอเค
Triple time!
เดี๋ยวเราจะไปกลางเราบัฟเพื่อนแค่นี้พอ
A wrong note is just a happy little accident.
โอเค
Step lively.
ทำไหมทีโม่ สวยครับ ถูกต้องแบบนั้นแหละครับผม
Hold that note.
ว่าแต่ละ ร่างนนตีอ่ะนึงนะ โอเคเคที่เราได้กลางนะครับ
First step. The rest is what
นะตีกลางเลยก็ได้ <laughs>
Encore. In unison. Someone's feeling
ฮิวครับฮิวฮิว
accelerated movement.
โอ้เยอะจัง เยอะจัง วิ่งนะวิ่งนะทุกคนใจเย็นมานาผมจะหมดแล้ว
Life is an endless journey.
โอ้ โอเคสวยครับ เวล่างล่างหลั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 ง นะนะ มานี่นี่มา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 นี่ โอ้ my god
My music is my
อุ้ยไม่ทันอ่ะเซต อยู่ไกลเกิน
Feel
ทีนี้มีเบลอยู่ มาไหมมาไหม
Art is something everyone can share.
หลับ กัน เยอะอะเยอะอะ นะ เยอะจริงเยอะจริง
This is no ordinary instrument.
ออกไหวไหมวะ โอเคได้อยู่
More like an old friend. Triple time! Fortissimo.
โอเคไปวิ่งครับวิ่ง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 ไปครับ เอามานะผม ไม่เหลือแล้วขอได้ไหม ผมขอได้ไหมโอเคครับขอบคุณครับผม
Loves a show.
เป็นพระคุณมากเลยที่ให้มานาผมจะได้ยืนฮิวต่อได้ ขอเอาอันนี้ก่อนได้ไหมดอกไม้โอเคครับผม
Live long. Everything in harmony. I play music.
โอเคสวยครับ คือมีมานาเหมือนไม่มีเลยตอนเนี้ย
I fashion
สวยครับผม
Song. Song is inspiration.
<coughs> เราไล่เบลเวตเกินอะ ในทีโมตีบ้านดีกว่า มาแล้วครับ ผมกลับไปเอาของก่อนนะครับทุกคน ดูท่าวาร์ปกันดีกว่า แต่คิดถึง Star Guardian จริงนะเนี่ย แบบ ไม่ได้ไม่เหมือน นานแล้วป่ะไม่ได้แบบมันนานแล้วอะ เดี๋ยวนะฝั่งเรา เอาเป็นนี้ก็ได้
The world is cruel.
ว่ามันมีคนต้องใช้
Until that changes, I'll never stop playing.
ชื่อ Oh my god เซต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  ไปมึงนะครับไปมึงนะครับ
Accelerated movement.
Oh my god
Warm, cold
สวยครับผม
It is my greatest joy.
ให้ผมเคลียร์หน่อย โอเคไม่เป็นไรครับ
Pick up the pace.
อุ้ย ไม่ได้อยู่เคสเลยตอนเนี้ยอยู่กับเพื่อนอยู่เคส ถึงใจไว้นะลูก เคสยิงได้อยู่แหละ
The rhythm connects us all.
โอเคครับผม เขาไม่มาเขาไม่มา
Double time.
โอ้ my god
Emotions. Those are the real instruments.
โอเค เอาโอกก็ได้โอกก็ได้ อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้เยอะเกิน อะไรก็ไม่รู้โดนใบด้วย ได้ไหมอ่ะได้อยู่แหละ สวยครับสวยครับนั่นแหละนั่นแหละ ชนะแล้วมั้งเนี่ยจบได้แล้วเปล่า อ๋อยัง อาจารย์เต้เขาไม่เล่นแล้วเหรอ อาจารย์เต้เขาบอกผมไม่เล่นละ ผมไม่เล่นละอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนะ เออ โอเค เดี๋ยวออกบัฟ เวทด้วยดีกว่า
Once more with feeling.
เอ่อ ออกเป็น ตัวนี้ก่อน
Strings unite and Keep it dance in time with the memories.
ชื่อ
Triple time!
อ๋อเคลลี่
Accelerated movement. Wrong key.
เฮ้ย เทสเทสโอเค ได้อยู่ได้อยู่ตกใจ
Pick up the pace.
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวฮิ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 วโอ้ไม่กัน
Art bridges the gaps between people. Governments, not so much.
โอ้โหไม่ได้วะเพื่อนแบบ
In unison. Right on cue.
เอาออกเลยวะ
For
โอเคโอเคโอเคสวยครับโอเคไปครับวิ่งวิ่ง ฮิวครับฮิววิ่งโอ้ย วันนี้ซับสนั่นมาก ก็น่าชนะอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่า ฝั่งนู้นทัปเต้เขาไม่อยู่นะครับ เกมนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ การกลับมาเล่น L นะครับทุกคนก็ทุกคน ถ้าอยากเห็นผมเล่นลงคลิป L อะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคน จะได้มีกำลังใจในการเล่น L นะครับทุกคนแบบเล่นเพื่อทุกคนอะไรเงี้ย นี่ผมให้หมดเลยก็ได้ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ <laughs> Damage เราดูขอผมขอดูฮิวก่อนนะครับ รักษาทั้งหมดนี่ ฮิวให้คนเริ่มทีมนี่ 10,000 นะครับทุกคนสวยๆนะครับ ก็ ผมไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็มาแค่นี้นะคนมา survey ว่าทุกคนเนี่ยอยากเห็นผมเล่น L อยู่หรือเปล่านะครับทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย อันยอง
You on my shoulder, and you weren't suffering anymore. You said, I'm sorry that you worried, but don't apologize. I told you to forget me, but you stayed by my side when I said, don't try to make yourself remember, darling. Don't look for me, I'm just a story you've been told. So let's pretend a little longer, and when we're gone, oh, everything goes on.